สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ พี่จ๋าพบกันเหมือนเดิมค่ะ พี่กับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ น้องมีพระบ้านพระเหมาในราคาที่ถูกราคาที่แบ่งปันมาแบ่งปันกันนะคะ พี่ๆจ๋าที่สำคัญน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า นะคะ หรือสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ ได้ที่ เค อาร์ ยู ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม หรือสะดวกรวดเร็วทันใจไปกว่านั้นนะคะ สามารถใช้โทรศัพท์สแกนนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ตามรูปภาพนี้ได้เลยก็สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามแบ่งปันพระเครื่องนะคะ พระบ้านพระเหมากันได้นะคะ ช่องทางการติดต่อช่องน้องยังคงเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋าไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ น้องฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งได้เลย จะได้แจ้งเตือนนะคะ เวลาน้องลงคลิปนะคะ พี่ๆจ๋าฝากเมตตาอุดหนุนกันด้วยนะคะ พี่ๆใน อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ พบกันเหมือนเดิม เดี๋ยวน้องไปรายการแรกก่อนเลยละกัน พี่ๆจ๋า นะคะ รายการแรกค่ะ พี่ๆขออนุญาตเปิดเป็นหลวงพ่อพระปิดตาองค์นี้เนื้อสวยมากๆ พี่ๆนะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วนะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะพี่จ๋า โอ้โห พี่ดูเนื้อหามวลสารนะคะ พิมพ์ลึกพิมพ์ลึกสวยมากๆ พี่ๆเป็นเลี่ยมกรอบเลสกรอบพุกหลังหลังเป็นหลังแบบค่ะพี่ๆนะคะ องค์นี้เป็นหลังแบบหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ น้องขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หนึ่งขอในราคา สามร้อย บาทนะคะ ขออนุญาตเปิดในราคา สามร้อย บาทเป็นรายการที่หนึ่ง ต่อไป นะคะ ต่อไปขออนุญาตเป็นรายการที่สองจะเป็นพระ นะคะ พระลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นั่นคือพระแม่ชีบุญเรือนค่ะ พี่ๆ โอ้โห พี่ดูเนื้อดูพิมพ์เส้นเส้นจีวรนะคะ ฐานหนูไม่แน่ใจเรียกฐานบัวฐานหรือเปล่านะคะ ใบหน้าพิมพ์ชัดลึกมากๆ พี่ๆ ดูยัน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ อักขระด้านหลังชัดลึกมากพี่จ๋านะคะ เอ่อ เป็นรายการที่สองนะคะ พระพุทโธน้อยวัดอาวุธ คุณแม่ชีบุญเรือน น้องขออนุญาตขอเปิดในราคา สามร้อย บาทนะคะ ขออนุญาตเปิดในราคา สามร้อย บาท เป็นรายการที่สอง นะคะ ต่อไปรายการที่สาม นะคะ รายการที่สามค่ะ พี่ๆ ขออนุญาตเป็น รายการไหนดี พี่ๆจ๋า ขออนุญาตเป็นรายการที่สาม เป็นกรุพระนอนนะคะ เป็นสายบางขุนพรหมค่ะ พี่เก่ามาก นะคะ เก่ามากค่ะ พี่จ๋า แต่พิมพ์สวยนะ นะคะพิมพ์ลึกสวยค่ะพี่เป็นเลี่ยมเลี่ยมเก่าๆอ่ะเป็นกรุพระนอนเป็นสายบางขุนพรหมนะคะ หลังตรายางเก่าๆพี่ๆเพราะว่าเลี่ยมเก่าอาจจะมองไม่เห็นนะมีลางๆปั๊มปั๊มเขาเรียกอะไรนะพี่ปั๊มหลังตรายางเก่าๆนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะขออนุญาตเรียกเป็นพิมพ์พระนอนสายบางขุนพรหมละกันเป็นรายการที่สามนะคะน้องขอในราคาแบ่งปันเลยสองร้อยบาทค่ะพี่ ต่อไป นะคะต่อไปขออนุญาตเป็นรายการที่สี่ นะคะรายการที่สี่ขออนุญาตเป็นพระนางพญาละกันพี่ๆโอ้โหพี่ดูตลับเก่ามากนะคะเดี๋ยวให้ดูเม็ดแร่พิมพ์ เนื้อดินองค์นี้นะคะท่านเป็นพระนางพญาเป็นพระพิษณุโลก นะคะมีเม็ดแร่สวยๆนะคะตลับเก่าๆบริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆนะคะบริเวณด้านหลังนะพี่ๆจ๋าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะสายพระเนื้อดินพระนางพญาน้องขอในราคา สามร้อยห้าสิบบาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่สี่ นะคะเป็นรายการที่สี่ค่ะพี่ๆแล้วก็ต่อไป นะคะต่อไปขออนุญาตเป็นรายการที่ห้า นะคะรายการที่ห้าขออนุญาตเป็น รายการไหนดีเป็นพระเนื้อชินบ้างพี่ๆเป็นพระพิมพ์ลีลา นะคะลีลาค่ะพี่จ๋าเป็นสายพระกุเนื้อชิน เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะหนูมองว่าเป็นพิมพ์ลีลานะพี่ๆจ๋านะคะแล้วก็บริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะต้องขอในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะพี่ๆจ๋าในราคาเปให้เลยสามร้อยบาทนะคะเป็นรายการที่ห้าสนใจรายการไหนนะคะอย่าลืมทักทายสอบถามนะคะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะพี่ๆนะคะยินดีให้บริการนะคะพี่ๆทุกๆท่านเลย รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หก ได้เหมามาพี่ชุดเนี้ยเนี่ยหนูได้เหมามาแบบว่าตลับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะเปิดแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าสวยดีนะพี่ๆองค์นี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะหนูไม่แน่ใจหนูเรียกถูกไหมแกะฐานสิงห์แบบนี้ค่ะพี่เนื้ออะไรไม่ทราบนะได้เหมาติดมาแต่ว่าพิมพ์แบบท่านแกะสวยมากค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จแกะฐานสิงห์แบบนี้นะคะด้านล่างน่าจะเป็นสิงห์นะพี่ๆจ๋า หนูมองว่าเป็นสิงห์แล้วก็ด้านหลังอะมีมีตลับปิดอยู่นะคะแต่ว่าด้านหน้าเป็นเปิดแต่ว่าด้านหลังถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าพี่ๆนะคะสวยมากพี่จ๋า องค์นี้นะ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หกนะคะรายการที่หกขอในราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขอในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะพี่ๆเป็นรายการที่หก นะคะ ต่อไป นะคะ ต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่เจ็ด ขออนุญาตจัดเป็นสายหลวงพ่อกวย น่าจะเป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผงน้ำมันนะพี่ๆจ๋า มีจีวรเก่าๆบริเวณ ตรงนี้นะคะ พี่ๆไม่แน่ใจ โอ้โห เลี่ยมซะเก่ามาก เนื้อผงน้ำมันค่ะพี่จ๋า ท่านเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เดี๋ยวให้ดูก่อน ถ้าไม่ลงกล้องก็จะชัดกว่าเลี่ยมเก่ามากค่ะพี่ มียันแบบนี้นะ ขออนุญาตเรียกเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยละกัน พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ น้องขอในราคาแบ่งปันเลยพี่ๆ สามร้อยบาทนะคะ ขอในราคา สามร้อยบาท ราคานี้เป็นราคาพิเศษแล้วนะ พี่ชีจ๋านะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดขออนุญาตเป็นพระสมเด็จแต่ว่าท่านเป็นพิมพ์วัดเกต เลี่ยมเลี่ยมตลับเงินชุบค่ะพี่นะคะ เนื้อหามวลสาร โอ้โห มีคราบเก่าๆด้วยพี่ๆ เป็น เป็นพิมพ์วัดเกต นะคะ เลี่ยมตลับเงินองค์นี้นะ พี่ๆจ๋า น้องให้ในราคาแบ่งปันเลยพี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ นะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลังองค์นี้นะคะ พระสมเด็จเป็นรายการที่แปด นะคะ เลี่ยมตลับเงินชุบนะพี่ๆจ๋า เอ๊ะ เขาเรียกอะไรนะ ตลับเงินผสมเหรอ นะคะ น้องขอในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ แม่ค้าขอในราคา สี่ร้อย บาทเป็นรายการที่แปด เป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆ แล้วก็รายการที่เก้า นะคะ รายการที่เก้าขออนุญาตเปิดเป็น โอ้โห อาปาเช่เก่าอ่ะ หนูชอบนะ แบบเลี่ยมเก่ามากค่ะพี่ หนูมองว่าเป็น อาปาเช่นะคะพี่จ๋า ไม่รู้สวยถูกใจพี่ๆหรือเปล่า แต่ใบหน้าชัดเส้นจีวรชัดนะคะ พี่ๆจ๋า พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ หล่อเตารีดองค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ น้องขออนุญาตขอในราคา เปิดละกันพี่ๆ เจ็ดร้อยบาทนะคะ ขอในราคาเปิด เจ็ดร้อย บาท อ๋อ เป็นรายการที่เก้ากับขออภัยยังไม่สิบนะ นะคะ ยังไม่สิบนะคะ พี่ๆ เจ็ดร้อย บาท แล้วก็ต่อไป ต่อไปเป็นรายการไหนดี พี่ๆจ๋าขออนุญาตเป็น รายการที่สิบ นะคะ รายการที่สิบจะเป็นเต่า นะคะ เต่าออกเนื้อนวะออกเนื้ออะไรอะพี่ๆน้องก็เรียกไม่ถูกต้องกราบขออภัยเป็นรุ่นปลดหนี้ นะคะ เต่าหลวงพ่อหลิวค่ะพี่จ๋า เต่าหลวงพ่อหลิวนะ วัดไร่แตงทองนะคะพี่จ๋า เอ่อ ท่านเป็นรุ่นปลดหนี้ค่ะ ยันอักขระตัวหนังสือคมชัดนะคะ สายหลวงพ่อหลิว ผิวลุงลุงสวยๆเลยนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจ ดูยันอักขระคมชัดสวยนะพี่จ๋านะคะ เต่ารุ่นปลดหนี้ค่ะพี่น้องขอในราคาสองร้อยบาทนะคะ เป็นรายการที่สิบ นะคะ เป็นรายการที่สิบค่ะพี่พี่จ๋าต่อไปนะคะ ต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สิบเอ็ด นะคะ เมาเมาแบบราคาแบ่งปันหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะพี่นะคะ เป็นรุ่นสร้างมณฑป สวยมาก นะคะ หล่อจอบหล่อจอบพ่อไปเดี๋ยวน้องส่องให้ชม ได้ได้มาแบบพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลย โอ้โห สีเหลืองอลาม เขาเรียกอะไรข้ามน้ำทองหรืออะไรอะพี่ๆ สวยมาก หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะ บริเวณด้านหลังนะคะ มีคำว่าที่ระลึกค่ะพี่ สองสี่เจ็ดแปด อุ้ยมีโค้ดด้วยไหม เขาเรียกโค้ดหรือเปล่าด้านล่าง สวยงดงามจริงๆนะคะ พร้อมกล่องเลย ในรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ในรายการที่สิบเอ็ดน้องขอในราคาสี่ร้อยบาทนะคะ ขอในราคาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ ต่อไป นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง นะ สิบสอง ขออนุญาตเปิดรูปหล่อหลวงพ่อทวดเตารีดนะคะ หน้าทอ หลังตัวหนังสือหน้าทอพิมพ์นี้นะคะ องค์นี้ โอ้โห สวยมาก หน้าทอเพิ่งได้มาหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดสวยมากๆ พี่ดูเส้นจีวร เดี๋ยวให้ดูตรงหน้าทอก่อน นะคะ หล่อเตารีดค่ะ พี่หลังตัวหนังสือเป็นแท่งเลย นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้หน้าทอองค์นี้ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ น้องขอในราคา อ่า เปิดละกันพี่ๆ เอา เปิดเจ็ดร้อยบาทละกันพี่ๆจ๋านะคะ ขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทหลังตัวหนังสือ นะคะ เป็นแท่งสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ รายการต่อไป นะคะ รายการต่อไปชอบถูกใจรายการไหนนะคะ อย่าลืมทักทายโทรหากันได้ค่ะ พี่ขออนุญาตเป็นจอบละกัน นะคะ รอจอมเก่ามากพี่ เดี๋ยวนะ ไม่รู้จะส่องให้ชมชัดไหม แต่พิมพ์ชัดสวยค่ะพี่จ๋า นะคะ สภาพเก่ามาก อ่า เขาเรียกอะไรอะ เลี่ยมเก่าไม่ใช่สภาพเก่าต้องกราบขออภัย แต่พิมพ์ลึกสวยค่ะ นะคะ น้องจะพยายามส่องให้ช้าๆชัดๆ ถ้าไม่ไม่ส่องก็จะชัดกว่าหรือเปล่าพี่ๆ เดี๋ยวนะ น้องจะพยายามส่อง องค์นี้สวยเก่ามาก รอจอบใหญ่บางคานค่ะพี่ หลวงพ่อเงินนะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ น้องขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่ สิบสามนะคะ ขอในราคา อันนี้ขอเลย <laughs> แบ่งปันให้เลยค่ะพี่ ห้าร้อยบาท นะคะ ขอในราคา ห้าร้อยบาท เดี๋ยวจะพยายามนะพี่จ๋าส่องแบบ ให้ชมช้าๆ ชัดๆ พิมพ์ลึกสวยเก่ามากค่ะพี่ เป็นรายการที่ สิบสาม ในราคา ห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบสี่ สิบสี่จะเป็นหล่อนะคะหล่อหล่อหลวงพ่อพุทธโสธรพี่พี่จ๋านะคะหล่อหลวงพ่อพุทธโสธรสีเงินองค์นี้นะคะหนูไม่แน่ใจเรียกกระไหลเงินไหมเส้นคอชัดค่ะพี่เส้นคอชัดด้านหน้ามียันมีคำว่าหลวงพ่อโสธรมีคำว่าโสธรตาประวัติศาสตร์แปดสิบปีกรมตำรวจเลี่ยมเก่าๆสวยๆองค์นี้นะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีโค้ดเลขนะคะใต้ฐานมีโค้ดเลขแต่ว่ามองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวน้องดูให้นะคะเดี๋ยวน้องพยายามดูให้นะพี่จ๋าขออนุญาตดูด้านนอกนะคะมีโค้ดเลขไม่แน่ใจนะพี่ๆเพราะว่าใต้ฐานจะประมาณนี้เลยนะคะใต้ฐานน่าจะประมาณนี้เลยพี่ๆจ๋าไม่แน่ใจพี่ๆเห็นหรือเปล่าโค้ดเลขใต้ฐานนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะหนูว่ามองว่าน่าจะสี่หลักหรือเปล่าพี่ๆมองมองไม่ค่อยชัดเลยอ๋อไม่แน่ใจเลขตองหรือเปล่านะคะไหนพี่ๆ เอฟ ซี รับชมนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะสายหลวงพ่อพุทธโสธรองค์นี้นะคะสวยงดงามมากพี่น้องขอในราคาห้าร้อยบาทนะคะขอในราคาห้าร้อยบาทอันนี้น้องเปราคาแบ่งปันให้เลยนะคะแล้วก็รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้าอันนี้สิบสี่ไปแล้วนะพี่ๆสิบห้าท่านจะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์นี้เด็ดองค์นี้แบบไขขาวๆนะคะสวยมากเก่ามากค่ะพี่ๆเป็นหน้าหนูมองว่าน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่สองสี่เก้าเจ็ดหรือเปล่าพี่ๆจ๋านะคะบริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะหลวงพ่อทวดสายใต้เนื้อว่านองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่น้องขอในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะขอในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่สิบห้าเป็นรายการที่สิบห้าต่อไปนะคะต่อไปอ๋อเมื่อกี้เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่จัดเอ่อเขาเรียกอะไรนะสมเด็จเจ้าพระโคหลวงพ่อทวดวัดพระโคหรือเปล่าพี่พี่เป็นกล่องไม้ขีดอะสายจังหวัดสงขลานะคะน่าจะเป็นกล่องไม้ขีดแต่ว่าเป็นเขาเรียกอะไรอะวัดพระโคเหรอพี่สายใต้เหมือนกันเนาะนะคะเนื้อว่านค่ะพี่กล่องไม้ขีดโอ้โหคาบขาวๆเก่าๆเอาใบหน้าชัดสวยนะคะพี่พี่จ๋าลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นกล่องไม้ขีดแบบนี้หนูไม่แน่ใจหนูเรียกถูกหรือเปล่าเรียกผิดยังไงต้องกราบขออภัยนะคะบริเวณด้านหลังค่ะพี่โอ้โหสวยจริงองค์นี้นะคะพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋านะพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ให้ในราคาแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆขอในราคา สี่ร้อย บาท แล้วก็รายการต่อไปอันนี้รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จองค์นี้หนูมองว่า น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่หรือเปล่าพี่ๆแต่พี่ดูโอ้โหเก่ามาก นะคะ ตลับเก่าลงยาสวยๆเลยพี่ๆเดี๋ยวนะน้องจะพยายามส่องให้ชมพี่ดูเนื้อหา มวลสารพี่ๆพิมพ์ลึกสวยมากๆนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะ ค่อยโทรติดต่อสอบถามนะคะ พี่ๆเอาที่พี่ๆสะดวกรับเนาะนะคะ พี่ๆเพราะว่าน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่ตัดสินใจให้ดีก่อนทักทาย <laughs> ก่อนพิมพ์รับนะคะ พี่ๆเช็คเช็คความพร้อมหน่อยนึงนะคะ รายการนี้นะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อพิมพ์สวยมาก แต่ว่าหนูอะส่องไม่ค่อยเก่งต้องกราบขออภัยได้ชมช้าๆชัดๆพี่ดูเนื้อหามวลสารพิมพ์ลึกสวยมากนะคะ องค์นี้น้องขอในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด แล้วก็รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปด ขออนุญาตเปิดเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ พ่อกวยองค์นี้ท่านท่านเป็นพระสมเด็จแหวกม่าน เดี๋ยวให้ดูพิมพ์ก่อน พี่ดูแหวกม่านคือแบบพิมพ์ พิมพ์ชัดลึกมากนะคะ พิมพ์สวย นะคะ พระสมเด็จพิมพ์แหวกม่านหลวง หลวงพ่อกวยค่ะ พี่ๆวัดวัดโคสิตาราม สวยจริงๆ องค์นี้เดี๋ยวให้ชมบริเวณด้านหลัง นะคะ ด้านหลังเก่าๆเลยพี่อาจจะมีแบบ รอยขีดๆล้าวๆนิดนึงนะ อันนี้แจ้งไว้เลยนะคะ เพราะว่าหนูได้เหมามาเนาะพี่อาจจะแบบว่ามีตำหนิบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าสวยเก่าสภาพเดิมได้ของรับของตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆจ๋า องค์ที่อยู่ในคลิปเลยเดี๋ยวนะ ไม่ลงจะชัดกว่า เพราะว่าเป็นเลี่ยมใสเนาะค่อนข้างจะสะท้อนแสงไฟนะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ สมเด็จหลวงพ่อกวยพิมพ์แหวกม่านองค์เนี้ย น้องขอในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท นะคะ ขอในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ทุกรายการหนูให้ราคาแบ่งปันแล้วนะคะ พี่พี่จ๋าเมตตาอุดหนุนกันได้นะคะ เมตตาอุดหนุนกันได้ค่ะ พี่ทักทายสอบถามได้นะคะ รายการต่อไป นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า ท่านจะเป็น พระรูปหล่อ โอ้โห พี่ดู เนื้อเก่าแต่พิมพ์สวยท่านเป็นพระหลวงพ่อเงินค่ะ พี่จ๋าองค์นี้น้องมองว่าเป็นพิมพ์นิยมนะคะ พี่ๆเส้นจีวรสวยมากชัดลึกนะคะ เป็นเลี่ยมเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่ค่ะ พี่ๆจ๋า พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ ในรายการที่ สิบเก้า น้องขอในราคา ห้าร้อย บาทนะคะแม่ค้าขอในราคา ห้าร้อย บาท แล้วก็ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบ นะคะ รายการที่ ยี่สิบ ค่ะ พี่ๆ ขออนุญาตเป็น หล่อเขาเรียกอะไรอะหล่อพระพุทธชินราชโอ้โหเก่ามากพี่ หนูมองว่าเป็นพิมพ์แต่งนะ เลี่ยมตลับจิวเวลรี่เดี๋ยวให้ชมใบหน้าก่อนอาจจะสะท้อนแสงไฟนิดนึงต้องกราบขออภัยจริงๆนะคะ น้องพยายามตั้งใจจะส่อง <laughs> ส่องให้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ชมช้าๆชัดๆหนูมองว่าเป็นพิมพ์แต่งสายพิษณุโลกเลี่ยมตลับจิวเวลรี่ด้วยพี่ๆสวยเก่าองค์นี้นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขออนุญาตนะชินราชองค์นี้ขอในราคาเจ็ดร้อยบาทขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทโอ้โหสวยมากพี่ เหมือนมีคราบน้ำทองอะไรเป็นพิมพ์แต่ง นะคะจะตลับเลี่ยมเลี่ยมนะคะเป็นเลี่ยมนะเลี่ยมตลับจิวเวลรี่ด้วยพี่ๆนะขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบ นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆจ๋าแล้วก็รายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจะเป็นพระซุ้มกอโอ้โหพี่ดู เป็นพระกำแพงเพชรนะเนื้อดิน เนื้อมันเนื้อสวยมากค่ะพี่พิมพ์ลึกสวยนะดูบริเวณด้านหน้า นะคะดูบริเวณด้านหน้าเหมือน ดูดิพิมพ์ลึกมากพี่จ๋าเนื้อดินตรงนี้นะคะเป็นพระซุ้มกอพระกำแพงเพชร นะคะเป็นพระสายกำแพงเพชร พี พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะพระซุ้มกอองค์นี้น้องขอในราคาสองร้อยบาทเปให้เลยในราคาที่สองร้อยบาทเนื้อดินสวยๆนะคะพิมพ์ลึกๆองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญสภาพใช้นะคะเจ้าของเขาน่าจะไปเลี่ยมเก่ามาค่ะพี่ๆเป็น สภาพใช้แต่สวยแบบเก่านะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยค่ะพี่ น้องจำชื่อจังหวัดไม่ได้ต้องกราบขออภัยแต่สวยสภาพใช้อ่ะ สวยเอ้ยสวยแบบเก่าๆนะพี่เดี๋ยวบอกว่าสภาพใช้มาบอกว่าสวยยังไง นะคะ สวยแบบเก่าๆน้องก็อาจจะใช้คำพูดไม่ <laughs> ไม่ถูกต้องกราบขออภัยหลวงพ่อแก้วนะคะเลี่ยมเก่าๆสวยๆองค์นี้นะคะสภาพใช้งานพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคาสี่ร้อยบาทไปราคาแบ่งปันให้เลยนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามขออนุญาตเปิดเป็นพระสมเด็จ นะคะพระสมเด็จองค์นี้นะคะพี่จ๋าด้านหลังเขามีชื่อว่าสมเด็จวัดไร่ขิงพิเศษสองห้าหนึ่งห้าเนื้อสวยมากพี่ เขาเรียกเนื้อผงหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเหมือนกัน สะท้อนแสงไฟนะหนูว่าไม่ไม่ไม่ส่องจะชัดกว่านะพี่ๆนะขออนุญาตไม่ไม่ได้ส่องแต่ว่าทักทายขอรูปภาพเพิ่มเติมได้น่าจะชัดอยู่นะแต่น้องส่องให้ช้าๆชัดๆนะพี่ๆจ๋าองค์นี้นะคะเนื้อพิมพ์ลึกสวยดูบริเวณฐานค่ะพี่ๆแล้วก็บริเวณด้านหลังนะคะ สมเด็จวัดไร่ขิงพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะปีสองพันห้าร้อยสิบ ห้า น้องขอในราคาสามร้อยบาทนะคะขอในราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามและต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ นะคะรายการที่ยี่สิบสี่ขออนุญาตเป็นพระขุนแผนเก่าๆนะคะพระขุนแผนเก่าๆหนูไม่แน่ใจขุนแผนอะไรนะพี่ๆแต่ว่า สวยเก่ามากพี่ดูพิมพ์นี่มีเม็ดแร่ด้วย ขออนุญาตเรียกเป็นพระขุนแผนได้ไหมพี่ๆ พี่ดูเนื้อดูพิมพ์ เลี่ยมเก่าๆเดี๋ยวให้ชมบริเวณด้านหลัง มีเม็ดแร่ด้วยค่ะ ขออนุญาตเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ นะคะรายการที่ยี่สิบสี่ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคาสี่ร้อยบาทนะคะแม่ค้าขอในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะแล้วก็ขออนุญาตปิดท้ายด้วยรายการที่ยี่สิบห้าเป็นมีดหมอยาวยาวประมาณห้านิ้วค่ะพี่ด้ามจะเป็นหนุมานแกะ สวยๆท่านเป็นสายหลวงพ่อเดิม นะคะยาวห้านิ้วพกพาได้ค่ะพี่ยาวห้านิ้วพกพาได้หนุมานแกะสวยมากพี่ราคาแบ่งปันมีรอยจานหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะฝักมีรอยจานหลวงพ่อเดิมใบมีดเก่าสวยต้องจัดละลาสายเครื่องรางให้ราคาแบ่งปันเลยพี่ๆขอในราคาสี่ร้อยบาทราคานี้ทุกรายการรวมส่งแล้วนะคะพี่ๆจ๋าหนูเปิดให้ในราคาแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆนะคะฝากติดตามฝากอุดหนุนกันได้นะคะเมตตาอุดหนุนแวะมาเยี่ยมเยียนรับชมกันได้นะคะตรงปกแน่นอนนะคะ สั่งไวนะคะส่งให้ไวค่ะพี่บริการนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะหนูกราบขอบพระคุณนะคะพี่ๆที่เมตตาอุดหนุนกันนะคะฝากช่องปรินดาพระบ้านพระเหมาด้วยสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ